ข้าราชการนะครับ เหรียญจักรพรรดิมาลาคือข้าราชการที่รับราชการไม่ต่ำกว่า25 ปีนะครับเป็นเหรียญคุณงามความดีนะครับ แต่ถ้าไม่มีเหรียญจักรพรรดิมาลาก็จะได้เหรียญตรงนี้ขึ้นมาอันนี้ นี่ครับแบบนี้ อันนี้ไม่มีจักรพรรดิมาลารับราชการนะครับถ้าไม่คนบางท่านไม่ได้เลยไม่มีเหรียญจักรพรรดิมาลาก็ติดธรรมดาได้มีผมสมมุติว่าผมทุกท่านได้อยู่แล้วข้าราชการ ครูนะครับจะได้อ่ะท่านเสียบเข้าไป อันนี้เป็นแม่เหล็กนะฮะแบบแม่เหล็ก ทีนี้ถามว่าติดตรงไหนตำแหน่งนี้ ท่านเห็นกระเป๋านี้ไหมครับ แนวนี้ วางนี้แนวนี้ เอาสองข้างเท่ากัน นี่เห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะครับก็แต่งใส่เครื่องใส่เสื้อเลยเหมือนหุ่นก็เหมือนตัวท่านนะครับ ผมติดกระดุมให้หมดก่อน ติดกระดุมอันนี้กระดุมผู้ชายจะมี5 เม็ดนะครับ แล้วก็สายนี้ คล้องมานี้ นะครับท่านดูนะครับ นี่ข้างนี่ดูนี่ง่ายๆนะครับจะมีนี่ เกี่ยวด้านหลังนี่ฮะ กดเข้าไปนะครับกดเข้าไปใช้กดนะฮะ นี่กดใช้กดเอานะครับกดเข้าไปปุ๊บ กด ทีนี้ถามว่าสายแต่ละเส้นส่วนมากจะเท่ากันแต่ว่ารูปร่างของ คุณลูกค้าเนี่ยหรือข้าราชการทั่วไปจะสูงต่ำไม่เท่ากันเอาว่าหลักๆนะครับแนวนี้ ถ้าเรามือนะครับขอให้ยาวกว่านิ้วโป้งประมาณสักนิ้วครึ่ง นะครับถ้าปล่อยมาก็ยาวนิ้วโป้งประมาณนิ้วครึ่งบางคน ยาวนู่นเลยฮะท่านก็ไปเก็บข้างหลังวิธีเก็บข้างหลังทีนี้ ท่านดูต่อนะครับ นี่ เสร็จแล้วจะเหลืออยู่ตรงนี้ เหรียญนี้ เป็นเหรียญเข็มเขาเรียกว่าเข็มที่ระลึกนะครับ72 พรรษาอันนี้ขึ้นของราช วิธีติดนะครับ เหรียญด้านนี้ จะอยู่ใกล้กระดุมกระดุมถือว่าเป็นแนวบนสูงสุดนะฮะ ก็คือท่านดูนะครับ อันนี้ใช้แม่เหล็กง่ายหน่อย นะครับ ให้เหนือกระเป๋าขึ้นมานะครับ นี่ นะเข็มนี้ อีกเข็มนึงก็ตรงนี้ ด้านนี้62ต้องขยับออกมาตรงนี้ด้านนี้นะครับ อย่าผิดนะครับตรงนี้อย่าผิดนะฮะ นี่ ให้สูง สูงกว่านี้ก็ได้นะครับให้อยู่ในสายเส้นนี้ก็ได้นะครับ ให้แนวนี้ ทีนี้ บางท่านได้อย่างนี้ครับ บางท่านได้ เขาเรียกว่า นะครับ เกี่ยวกับเรื่องโดดร่มนะครับ ปีกร่ม เป็นที่ระลึกของอันนี้ของฐานอากาศวิธีติด ให้อยู่ประมาณสูงขึ้นมาเซนหนึ่งถ้าได้นะจะติด เอาขึ้นมาสูงประมาณเซนหนึ่งหรือปีกร่มฐานอากาศก็ได้ฐานบกก็ได้อะไรก็ได้ ของตำรวจก็มีนะฮะ แค่นี้ อันนี้ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับมีกระดานบ่าอินทนูมีเครื่องหมายสังกัด นะครับกระดุมครุฑ มีปีกล่มบางท่านไม่มีปีกล่มก็ปล่อยอันนี้คือแพรแถบเหรียญที่ระลึกมีจักรพรรดิมาลา นี่คือยังอีกอันหนึ่ง ตกไปอันหนึ่งอันนี้ นี่คือต้องคู่นี้นะ อันนี้อย่าลืมนะครับ นี่ เอาต้องติดกระดุมนี้ก่อนนะสุดท้ายเลยนะติดกระดุมก่อนแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปหรือว่าคล้องคอไว้นะครับอ้อมไปข้างหลังคล้องไว้ ใส่เข้ามาถ้าจะถ่ายรูปง่ายๆเราไม่ต้องไป คล้องข้างหลังก็ได้ อ่ะ วิธีการอย่างนี้นี่คือ ขออนุญาตนี้อันนี้คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ นี่คือชุดที่ว่าเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้ว ท่านดู นะครับ ทุกอย่างพร้อมนะครับทุกอย่างดูว่าตัวถูกต้องไหม สายสะพายระวังหลงตรงนี้นิดนึง นี่คือปมนะครับดวงดาราของสายสะพายสายหนึ่งปมนะครับ ก็ต้องไว้ข้างบนส่วนอันนี้คู่นี้คือตอเต่าชอช้าง ทอทหารชอช้างทอทหารชอช้างทวีตียพรมงกุฎช้างเผือกนะครับอยู่ข้างล่างนะครับทีนี้บางท่านถามว่า เราไม่มีแผงนี้ไม่มีแผงนี้นะครับดูดีๆนะครับแล้วจะเอานี่เข้าไปติดได้ไหมอันนี้เรียกแพรแถบย่ออย่างย่อนะครับแพรแถบอย่างย่อนะครับเครื่องราชแพรแถบอย่างย่อไม่สามารถเอามาติด กับ เหรียญได้นะครับอันนี้เฉพาะชุด ปกติขาวเฉยต้องใช้เหรียญทั้งหมดเหรียญจริงๆแบบนี้นะฮะต้องใช้เหรียญนะครับนี่ แล้วทีนี้ อีกเรื่องหนึ่ง ชุดพิธีการเต็มยศของสุภาพบุรุษผู้ชาย กางเกงต้องเป็นสีดำกางเกงต้องสีดำนะครับกางเกงต้องสีดำ นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกิตติชัยนะครับ ก็ฝากคลิปดีๆไว้ให้ พวกเรานะครับเอาไว้ศึกษานะครับแล้วก็ ถ้าอยากถ่ายรูปที่สวย ที่มีคุณภาพขอเรียนเชิญมาที่ร้านคมสันได้นะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับห่างจากท่าน้ำ2ป้ายรถเมล์นะครับอยู่ปากซอยประชาราษฎร์22นะครับ ริมถนนในจอดรถได้ประมาณ20คันนะครับซ้ายขวาจอดได้หมดนะครับโทรเข้ามาก่อนได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ